กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาไปแลกแต้มชิ้นส่วนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับว่าเราจะเลือกแลกเป็นตัวไหนดีครับ ตอนนี้เราก็มีอยู่ 800 ชิ้นส่วนนะครับนะก็เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมกันนะครับ ก่อนที่ไปรับชมนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช๊อปเท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นแพ็คต่างๆนะครับร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับนะบอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% ฝากกันไว้ด้วยนะครับร้าน Cookie Land Shop โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาแลกแต้มชิ้นส่วนกันนะครับก็สำหรับนักเตะในส่วนของสัปดาห์ที่3นะครับแจ๊สนะในส่วนของฮิปฮอปนะครับก็ได้ทำการ EA ได้ทำการโพสต์ออกมาแล้วนะครับก็น่าจะมีกองหน้านะครับกองหน้า107แล้วก็ RW นะครับ RW ก็จะเป็น106นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น RM นะครับซึ่ง3ตัวนี้ก็ไม่น่าจะจำเป็นนะครับนะสำหรับเราคือไม่มีตัวไหนที่จำเป็นแล้วนะนอกจากจะเป็นกองหน้านะครับแต่ว่ากองหน้าในทีมของผมคือเยอะอยู่แล้วนะครับก็คือไม่เป็นที่น่าสนใจตำแหน่งที่ผมต้องการก็คือจะเป็นพวก LW RW นะครับแล้วก็จะเป็นกองกลางซะส่วนใหญ่นะครับก็ประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าทีมของผมนะครับกองกลางตอนนี้ก็มีเยอะมากๆนะครับก่อนที่เราจะมาแลกแต้มชิ้นส่วนกันนะครับนะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราพาไปดูทีมกันก่อนนะครับก็คือเมื่อวานผมได้ทำการแลกเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดมานะครับตอนนี้ก็ตีขึ้นเป็นเม็ดส้มแล้วนะครับนะเทรนก็30นะครับหลายคนนะครับถามมาว่าแลมพาร์ดนะครับอัพ skill อะไรดีอันนี้ผมแนะนำว่าให้อัพเป็นส่งบอลกันแล้วกันนะครับนะถ้าเน้น Head Head Manager ก็เล่นได้ทั้ง2รูปแบบนะครับแลมพาร์ดยิงไกลดีนะครับถ้าเกิดว่าเน้น Manager เนี่ยยิงไกลดีมากนะครับผมนะลองเอาไปเล่นดูนะครับนะสำหรับใครที่อยากจะแลกก็คุ้มนะครับผมมองว่าคุ้มมากๆนะครับนะสำหรับแลมพาร์ด107นะครับผมโอเค Head Head ก็เล่นได้แบบสบายๆนะครับนะ OVR ก็107แล้วอะเนาะโอเคครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนะครับว่าเราจะแลกใครดีนะครับแต้มชิ้นส่วนนะครับนะเรามีอยู่800แต้มนะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมนะ800แต้มก็มี Pavel Nedved นะครับแล้วก็เป็น CDM นะครับนะเดยองนะครับ107เหมือนกันซึ่งการแลกเปลี่ยนก็800ชิ้นส่วนเหมือนกันนะครับนะในส่วนของหน้าล็อกนะครับผม นี่ครับผมเราก็แลกสตัมป์ไปแล้วนะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นมีในส่วนของ RB นะครับเป็นฟิลิปลามนะครับ ที่เหลือก็มีจอร์จเบสครับที่ใช้แต้มชิ้นส่วน 1,000 แต้มนะครับแต่ผมมองว่ามันก็เยอะเกินไปนะพาเวลเนตเวดเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆแล้วนะครับ800 แต้มนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแลกเป็นพาเวลเนตเวดนะครับ OVR 107 เข้าทีมกันนะครับหลายคนก็รีวิวว่าเก่งหลายคนก็รีวิวว่าไม่เก่งนะ ผมเคยใช้พาเวลเนตเวดมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ภาคที่แล้วนะครับจนถึงช่วงรีภาคมาใหม่ๆครับผมก็เคยใช้มาเหมือนกันนะครับนะสำหรับพาเวลเนตเวดครับผมจะเลือกเป็นพาเวลเนตเวดกันแล้วกันนะครับ ข้อดีของพาเวลเนตเวดครับคือจบสกอร์คมนะครับแล้วก็ตัวเล็กพลิ้วๆนะครับสไตล์ก็แอบคล้ายๆกับฟองริเบอรี่นะครับผมแต่รูปร่างน่าจะดีกว่าฟองริเบอรี่ค่าพลังก็ถือว่าดีกว่านะครับเรื่องพลังงานนะครับถ้า skill ก็เหมือนฟองริเบอรี่นะครับผมนะมีฝีเท้านะครับอยู่ที่122ครับการยิงอยู่ที่109การส่งบอล108การเลี้ยงบอล121สภาพร่างกายอยู่ที่96นะครับผมนะสำหรับ พาเวลเนตเวดนะครับคุณสมบัติครับฟรีคิกทรงพลังครับพยายามเตะลูกของสนามก่อนนะครับยิงประตูแต่ที่ไกลนะครับแล้วก็ playmaker work rate จะเป็นสูงกลางถ้า skill เป็น roulette นะครับโอเคครับเราก็จะยินดีต้อนรับครับพาเวลเนเวดครับเข้าทีมนะครับผม800ชิ้นส่วนนะครับ เมื่อวานผมเปิดแพ็คมานะผมก็เอาพวกตัว105นะมาแลกแต้มชิ้นส่วนหมดเลยนะครับ วอล์กมาแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับผมพาเวลเนเวดเข้าทีมนะครับ ถ้ารอโอกาสที่จะซื้อเนี่ยผมบอกเลยว่า แทบไม่อยากซื้อนะครับเพราะว่า ราคามันก็ถือว่าแพงอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาตีบวก Power n e w e t แล้วก็ลองเอาไปลองเล่นดูนะครับแต่ว่ามัสเคของผมนะมีไม่พอนะครับนะมัสเคผมมีไม่พอนะครับมีแค่2ตัวเท่านั้นเองนะครับเมื่อวานเพิ่งตีแลมพาร์ดเข้าไปนะครับผมนะ ก็จะรีวิวด้วยน่าจะเม็ดน้ำเงินนี่แหละนะครับเดี๋ยวเราลองเล่นสักเกมกันแล้วกันนะครับปิดท้ายคลิปนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคครับก็ได้อยู่ที่ OVR 109นะครับ OVR 109เดี๋ยว train สักนิดนึงนะครับผมนะ train สักหน่อยอ่ะเดี๋ยว ตัวไหลเราไม่พอครับขออนุญาตไปซื้อตัวไหลแป๊บนึงนะครับผมนะ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครหาตัว train นะครับผมบอกเลยว่ามาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ วันหนึ่งก็วันละ 20M นะ สามารถ train ได้ถึงเม็ดส้มได้เลยนะครับ น่าจะ2วันนะครับผมถ้าใช้ในการซื้อนะ2วันเนี่ย train ได้ถึงเม็ดส้มได้เลยนะครับ ผมขี้เกียจไปตีบวกเป็นเม็ดเขียวแล้วอ่ะเนาะ ถ้าซื้อแบบนี้มันก็ดีกว่านะครับ ได้ทีละ30ตัวนะ โอเคน่าจะพอแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเราฝึกกันสักนิดหนึ่งนะครับผม จะได้แค่15เท่านั้นนะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราจะอัพ skill กันก่อนนะครับนะ ยังไม่ได้อัพ skill เลยนะครับ skill ของเขาก็จะมีส่งบอลความคล่องแคล่วนะครับการเลี้ยงบอลนะครับพาเวลเนเวตนี่น่าจะเหมาะกับการเลี้ยงบอลนะแต่ว่าผมจะอัพเป็นความคล่องแคล่วก็แล้วกันนะครับนะอ่ะ โอเคครับได้แค่2 skill เท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาเลือกเข้าทีมกันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ LW ในทีมของผมนะครับก็จะมีวินิซิอุสจูเนียร์นะครับก็จะเป็นอาซานะครับซึ่งเป็น OVR ที่สูงสุดแล้วนะครับเม็ดส้ม OVR 110 เทนก็30แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพาเวลเนตเวดนะครับนะเอาไปลองเล่น Head to Head ดูนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ
Buenas noches y bienvenidos a un nuevo duelo futbolístico.
มาครับเดี๋ยวเรามา รับชมกันเลยนะครับตอนแรกผมว่าจะรีวิวแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับก็ถ้าผม
Ha sido una noche fantástica para jugar al fútbol, así que esperamos ver partido que merezca la pena.
ขึ้น ผลสกอร์ให้ดูกันแล้ว กันนะครับนะ
Soy Miguel Ángel Ramán y a mi lado está DJ Mario y aquí estamos,
แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขึ้นผลสกอร์ ให้ดูนะครับ เกมนี้ จะเป็นเกมที่3 นะครับนะ
dispuestos a narrar el último detalle de este encuentro.
เนี่ยผมขึ้นผลสกอร์ให้ดูนะ ครับบอกเลยว่า
Bonito choque el que tenemos. Juega el Petrolul Ploiesti
หงุดหงิดมากนะครับนะก็
en lateral con el
คือแพ้2เกมติดๆเลยนะครับนะด้วยสกอร์
Siempre tienes
2-1 นะ ครับ
experto en tu juego favorito a tu lado para ayudarte en lo que puedas.
ก
Vamos a disfrutar del partido.
็ หลังจากที่เล่นมา2เกมเนี่ยครับความรู้สึกนะ
Petit.
อาจจะเป็นเพราะว่ายังเป็นเม็ดน้ำเงินอยู่หรือเปล่าแล้วก็เทรนน้อยนะครับเทรนแค่15เองนะครับมันก็
Touré ya. Sí.
เลยเล่นแบบไม่ค่อยจะ
El cuero para Wayne Rooney.
เข้ามือนะครับนะ มีความช้านะครับช้า
Tiene apoyos a su alrededor.
ตอกส้น ไม่หลุดนะครับนะ
Ha demostrado mucha confianza con esa parada.
สับก็ไม่หลุดนะครับ เล่นมันก็เลยหงุดหงิดนะครับซึ่งแตกต่างจากพวกฟินิ ซิอุสนะตอกส้นแบบชอบหลุดอะไรเงี้ย
Lo intentará Pavel Nedved. Touré ya.
แต่วินิซิอุสมันก็จะบางนะครับคือตอกส้นก็ถ้าชนก็คือล้มเลยนะครับจะเป็นประมาณนั้นนะครับ
La bola es para Pirlo.
เปียโลครับให้กับพาเวลเนวิดเนี่ยเห็นไหมตอกส้นแบบสั้นมากนะ ครับ
Interrumpe el partido por la falta.
อาจจะ เป็นเพราะว่ายังเป็นเม็ดน้ำเงินอยู่หรือเปล่านะ
Será libre directo.
อันนี้ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับนะลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับสำหรับใคร
Lo intenta Manuel Petit.
ที่ ใช้พาเวลเนตเวดนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาตั้งใจดูรูปแบบเกมของเกมที่3กันเลยดีกว่านะครับ
Rooney.
แฟรงค์แลมพาร์ดครับจ่ายไปให้กับเรียวเนวซี่ครับไม่ผ่านนะครับ
Petit. Va a jugar Eusebio.
แทงมาลูกนี้
Si llega
สตัมเบียดมาได้ครับ
del Derby County.
ตุลาม
You'd like to get your tickets,
โอ้เรียบร้อย ชิโนล่าครับ
Gol, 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 gol.
โดนแล้วครับโดนแล้ว 1-0 ครับ เน็ตเวดครับ
El equipo de casa se pone 1-0.
เยย่าตูเล่ครับผม เปียโลครับ
Walker.
คายวอลเกอร์
Lo intentará Pavel Nedved.
เนตเวด เนตเวดเลนเชงเนี่ยมันช้าไปหมดเลยนะครับ
Desbarata el ataque rival.
คือทำอะไรก็ช้านะครับ
Tiene el juego para señalar esa falta.
โอ้โหแล้วเสียฟาวล์ด้วย
La redonda para Roberto Carlos. Hamsik. El cuero para Wayne Rooney.
หงุดหงิด มากนะครับผมอะเล่นรู้สึกหงุดหงิดมากนะครับ
Eusebio. Esa acción se resuelve con un libre directo.
เนี่ยเสียฟาวล์อีกแล้ว นิดๆหน่อยๆก็ฟาวล์นะครับแต่บางทีแบบคู่ต่อสู้เข้าบอลแบบแรงมากเงี้ยแล้วก็ไม่เป่าให้เราด้วย
Kyle Walker.
ก็ ซื้อกรรมการมาหรือเปล่า
Balón para esta. Ginola. La redonda para Roberto Carlos. Touré Yaya. Petit. La tiene Ginola.
ชิโนล่าครับ คองบอลดีนะชิโนล่าเนี่ยเล่นดีมากนะครับ
Cruyff.
ผมก็จริงๆผมเอาไว้เล่นอีกแผนหนึ่งนะครับชิโนล่า
Poca precisión en el pase.
ก็ จบครึ่งแรก
Suena el silbato que indica el final de los primeros 45 minutos.
กัน เราก็ตามหลังไปอยู่ที่ 1-0 นะครับ
Descanso.
จะพยายามหา
En cuanto suene el pitido inicial,
วิธี ให้เน็ตวิดนะ ครับทำประตูอยู่นะครับ
dará comienzo esta segunda mitad.
โอเค จ่ายไปให้กับพาเวลเนตเวดครับจะแทงก็ไม่ผ่านอีก
Petit.
มันเล่นแบบอึดอัดไปหมดเลยนะครับ
Walker. Eusebio. El cuero para Wayne Rooney.
แล้วเครื่องก็ร้อนด้วยนะครับณตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่าเน็ตมันจะ แหลกหรือเปล่านะครับเครื่อง
Pelota para Hamsik.
ร้อน
Tiene pases a su disposición.
เล่นค่อนข้างที่จะหงุดหงิดมากครับ ตอนนี้
Roberto Carlos.
คู่ต่อสู้ก็ครองบอลดีเหลือ เกิน
Esa gran jugada acaba en agua de borrajas.
โยนครับ เมสซี่แล้วก็เน็ตเวดเนี่ยตอกส้นแบบสั้นมากนะครับ เปียโล
Messi.
เมสซี่ครับ แทงไปให้กับ
Intentará Pavel Nedved.
พาเวลเนเวดครับพาเวลเนเวดเลนเชงแล้ว ก็โอ้โหปัด
Evalúa sus opciones.
ได้
Cuidado, que el balón sigue aún en juego. Ha conseguido atajar el balón en el segundo intento tras esa primera intervención menos decidida.
ซ้ำก็ไม่เข้าอีก โอ้โหซ้ำลูกฉวยโอกาส
Mala la primera parada,
ไม่ได้ครับ ล้ำหน้า
seguro que le alivia sujetarlo ahora. Fuera de juego, jugada anulada.
เนี่ยติดบล็อกครับผม เกือบไปนะครับ ลูกนี้ เขาไม่ระวังนะเขารีบออกบอลเร็วไปหน่อยนะครับ
Atención que hay un cambio.
ก็แลมพาร์ดออกไปครับเปลี่ยนเป็นเดวิดเบคแฮมเข้ามานะครับ ไม่รู้ว่าเน็ตเวดเราจะ อยู่ครบ
Recibe Manuel Petit.
90 นาทีหรือเปล่านะ
Roban el balón en zona.
แทงไปให้กับโยนครับ เราได้จุดโทษครับ
Punto de penalti.
โอ้โหถ้าไม่ได้จุด โทษนี่
Habrá pena máxima y podrán igualar el partido.
น่าจะแพ้นะครับเกมที่ 3เนี่ย
Está todo abierto para acción de Oromatarri.
ยังไงครับเรียบร้อยครับผมได้ลูกจุดโทษ
Gol, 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 gol.
ตามตีเสมอมาแล้วนะครับ
Penalti,
1-1ครับผม
la calma y lo transformó sin problemas.
จริงๆลูกจุด
La realización vuelve a poner la repetición del gol.
โทษเราไม่นับนะครับ นะ
Bueno, bueno, bueno. Vaya latigazo que se ha sacado desde ahí para sorprender al portero. Tremendo cañón tiene en el pie.
เริ่มนะครับเริ่มหัวร้อนแล้วนะครับตอนนี้
Vuelve el empate, 1-1.
จะรีวิวเน็ตเวดแต่ว่าเน็ตเวดไม่ทำผลงานเลยนะครับ
Petit.
ก็คงอาจจะต้องเป็นรอเป็นเม็ดส้มก่อนนะเดี๋ยวเราจะมารับชมกันอีกที
Yaya. Hamsik.
หนึ่งว่าจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวขอหามาสเคอีกสักนิดนึงครับ
Recibe Rooney.
เนี่ยคู่ต่อสู้ เล่นไอเราก็
Alguno lee, se ha escuchado por ahí, ¿eh?
บีบนะครับ เนี่ยผมบีบนะผมไล่ประกบบีบทีละ2คนนะแต่ว่ามันก็
Pues al final ha logrado cortar el ataque.
ไป จิ้มมาได้ครับ
¿Por qué no te callas, Miguel Ángel?
ออกไปให้ กับเน็ตเวดเน็ตเวดไปแล้วครับ
Me parece a mí que los últimos minutos del encuentro van a estar emocionantes, ¿eh?
เน็ตเวด เน็ตเวด
A los aficionados no les vale el empate.
ยังไงครับเน็ต เวด เน็ตเวด เน็ตเวดสับหลอก
Cuidado porque quieren seguir atacando.
แล้วก็
Esta jugada puede ser decisiva.
ม้วนกลับ เน็ตเวด เน็ตเวด แบ็คแฮมโดนจิ้มแล้วก็
Atacan
พาเวลเนเวดปั่นลูกนี้ครับโอ้โหเรียบร้อยนาทีที่90บวก1ครับ โอ้โหทดเวลา1นาทีครับ
¡Qué locura, amigos!
เพิ่งจะทำผลงานได้นะครับผมโอ้โหเกือบจะไม่รอดนะครับพาเวลเนเวดครับผมนะ เอาเป็นว่าก็
Hemos repetido el gol.
เต็ม 10ผมให้สัก8กันแล้วกันครับนะตอนนี้ก็คือยังไม่เข้ามือนะครับผมนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับเกมที่3
Y lejos de su alcance.
ครับพาเวลเนเวดนะครับผม
Y esto es todo por hoy. La victoria es para el equipo de casa.
ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด
Marcador, os dais cuenta de lo
กระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ครับนะ
Mala suerte para el que lo ha hecho.
สำหรับพาเวลเนเวดนะครับผม